กราบสวัสดีทุกคนเลยนะครับ อยู่กับ win ทู บี X หนึ่ง นะฮะ ชาว ทู บี ก็ไม่ได้ลงคลิปมานานแล้วนะนะ ก็ไม่ได้ลงคลิปมานานละ ห่างเหินจาก Free Fire มามานานมากอะ่ะ เฮ้ย ก็ ขอให้เสียงรบกวนนะฮะ ไม่แต่ โอ้ย โอ้ย โอ้เจ็บจัดเอ้ยเจ็บจัดตรงพิจิตร เจ็บจัดเมืองพิจิตรสามเคล ก็ มาพบกับหมดแรงจัดอันดับ สี่ วี สี่ นะครับ <laughs> มีชุดดีๆไม่ใส่ใส่ชุดจนๆ ก็ไม่ได้เปรียบเทียบแบบว่าด่าคนจนนะครับ ก็อยากมีเรือดำน้ำเหมือนลุงตู่อ่ะ เออ นะ อ่า โอ้ย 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 เธอเป็นคนสวย โอ้ย โอ้โห Very good ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอ้ ตาแรกก็ชนะชนะอยู่แล้ว ตาสองก็ มา เพื่อเป็นการว่าผมกากขึ้น ผมจะทำการเล่นพกทั้งเกม ไม่อะผมพูดเล่น ผมก็หกคนดู เอาเหรอ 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 โอ้โห หัวแตกคนแรก โอ้โห ไม่ให้ขยับเลย น้อย เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย ขออภัยในสิ่งรบกวนนะครับครับผม โอ้โห คิดยังไงบนพก เอาวะคนดูแบก เออ เออ โอ้โห คนดูแบก คนดูแบก คนดูแบกครับผม คนดูแบกครับผม มา ได้เวลาที่สาย ทู บี ได้เอาจริงละ เบื่อละ เล่นเล่นเล่นเบื่อละ อยากสาย ทู บี เอาจริงบ้างละ สาย ทู บี อ่อนให้มานานละ เดี๋ยวจะใส่ ทู บี หัวลั่นหัวเดี๋ยวหัวลั่นเดี๋ยวหัวลั่นระวังหัวไว้ให้ดีหนู ไอ้หนูระวังหัวให้ดีนะ หัวไม่ดีหัวพี่จะแตกนี่แหละ อือหือ อ๋ออ๋ออ๋อเอ้ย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  นี่ล่ะ เราหูไม่ขึ้น เอ้ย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 นี่ล่ะ นี่ล่ะ ไปไหนจะ ไปไหน ไปไหน ระวังหัว บอกให้ระวังหัวไม่ระวังกันเอง ช่วยไม่ได้หัวแตกไปดิครับ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย เก่งนักเหรอ จบละ เชื่อบนแป้วเหรอ จบแล้ว นี่ล่ะนี่ล่ะนี่ล่ะ ไม่ค่อยอยากเอาจริง ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้วินด้วยนะครับผม ระวังหัวลั่น หัวลั่นขึ้นมาไม่รับผิดชอบนะจ๊ะ ระวังหัวลั่นนะจ๊ะ เอ้ย เฮ้ย บอกแล้วไงว่าระวังหัวลั่น ไอ้พวกนี้ ไม่ระวังกันเลย ชอบจังเลย ระวังหัวลั่นนะแจ๊ะไอ้หนัง อ่ะทุกคน ผมจะเริ่ม stream แล้วนะครับผม ฝากกดติดตามฝากกดช่อง win ทู B X หนึ่ง ด้วยนะครับผม ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้สายของ ทู บี เฮ้ย หัว เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห แตก จบละ โอ้โห ดี ดีจัด
ผมคงไปฉลองวันเกิดคุณต่อไม่ได้แล้ว คือเมื่อคืนนี้
เออ คนดูแบบ <laughs> โอเคครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม บ๊ายบายแล้วจุก
คือแขกเขามาแสดงบัลเล่ที่ฮ่องกงอ่ะ เขาก็เลยจะบินกลับมาก่อนวันเกิดของผม
จุกบ๊ายบาย อ่ะที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วย ชาว ทู บี X หนึ่ง ห้ามพลาดทุกลงคลิปทุกวันและตอนนี้